อ่ะต่อไปนะคะทุกคน ไปดูข้อมูลข่าวสารกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะเรื่องเกี่ยวกับน้ำมัน ในที่สุดก็รับทราบในที่สุดก็รับรู้ใช่ไหมชั่วนาตาปีทีนี้รู้หรือยังว่าตอนสมัยรัฐบาลแพทองทวีอ่ะกับรัฐบาลภูมิธรรมเวชยะเออเออเขาเรียกว่าภูมิธรรม เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิธรรมใช่ละอ่ารัฐบาลแพทองทุยกับรัฐบาลอ่ารักษาการอ่าภูมิทุยอ่ารัฐบาลแพทองทุยกับรัฐบาลรักษาการภูมิทุยทั้งสองรัฐบาลนั้นเธอเข้าใจหรือยังว่า เราด่ารัฐบาลชุดนั้นจนด่าจนไม่สำเนียกจนกระทั่ง ศาลรัฐธรรมนูญต้องเอาออกไปเพราะเป็นการกระทำความผิด นึกออกใช่ไหมคือตอนนั้นเนี่ย คือเขาแบบ หลายเรื่องจริงๆจนกระทั่งมันต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลชุดนี้บางบางอย่างก็ยังหูนาตาเล่ออยู่นะรัฐบาลอ่ะ คือแบบมาสองเดือนน่ะเนาะแล้วมันแบบถ้าเกิดมีการบล็อก เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันพลังงาน ปิดด่านจริงๆงดข้าวงดน้ำงดเสบียงเลียงผาต่างๆ ตั้งนานแล้วสมัยตั้งแต่สมัยรัฐบาลแพทองธารเนี่ย นะวันนี้นะเหตุการณ์ ที่เขาเนี่ยจะอาจหาร เติมน้ำมันรถถังแล้วมาตะลุยบุ้ยเราเติมน้ำมันจรวดแล้วก็ตะลุยบุ้ยเราเติมน้ำมัน เติมไฟเติมเน็ตแล้วมาตะลุยบุ้ยเรามันจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่เป็นเพราะรัฐบาลชุดที่แล้วนำโดยยายแพทองทุยที่เป็น <coughs> ยายแพทองทุยที่เป็นหลานฮุนเซนเนี่ย มันไม่สนสี่สนแปดในการที่จะป้องกันประเทศดูแลประเทศ อันที่หนึ่งมันสำปะหลังเธอรู้ไหม ตอนรัฐบาลชุดที่แล้วอ่ะ มีอีรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของ ผู้ส่งออกมันสำปะหลังกูก็งงอยู่ตั้งนานว่าทำไมมันสำปะหลังมันทำลามันทำไมราคาตกต่ำปรากฏโบ๊ะเดะตอนที่มีการตุลุยบุ้ยกันรอบแรก ตั้งแต่มีการตุลุยบุ้ยภูมะเขือรอบแรก ปรากฏตอนนั้น ยังไม่มีการสั่งปิดด่าน ร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดด่าน เขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดเขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดอีฮุนเซนบอกเปิดมันก็เปิดเขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดกูก็งงมากกับอีหลานอีฮุนเซน หลานอีวุ้นเส้นงงมากกับหลานวุ้นเส้น จากนั้นปุ๊บพอ ที่ประชุมสมจบอกให้ปิด อีนายกหลานวุ้นเส้นก็ไม่ปิด กูก็งงอยู่ตั้งนานปรากฏมาโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะบ้าตอนไหนรู้ป่ะโบ๊ะบ้าตอนที่ จับไตได้ว่า มีการลักลอบ นำเข้ามันสำปะหลัง มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชา มาขายให้กับนายทุนมันสำปะหลังที่ประเทศไทย มันกัมพูชามันถูกกว่ามันประเทศไทยอยู่แล้วส่วนคุณภาพมันอีกเรื่องหนึ่งแต่มันถูกกว่าจริงๆในที่สุดก็โบ๊ะบะว่าอ๋อ มึงลักลอบนำเข้ามันสำปะหลัง อีรัฐบาลแพทองทุย ลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังกว่าจะจับได้กว่าจะเบรก ผ่านไปตั้งเป็นปีๆ นี่เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สอง เขาบอกให้ปิดด่านร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดไม่ปิดจากนั้นปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ย บอกให้ตัดไฟก็ไม่ตัดบอกให้ตัดเน็ตก็ไม่ตัดไม่ไม่สั่งอะไรพวกนี้เลยไม่บัญชาการเรื่องนี้เลยพลังงานก็เหมือนกันจนกระทั่งเดือนกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิด เดือนกรกฎาคมเมื่อ เมื่อเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยดิฉันจำไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงรอยต่อรัฐบาลหรืออะไร ก็มีคำสั่งให้พวกบริษัทพลังงานห้ามขายน้ำมันให้เขมร คำสั่งก็มีแค่ว่าห้ามขายน้ำมันให้เขมรนะ แต่ว่าไอ้ก็เลยไม่ได้ห้ามขายให้กับประเทศลาวไม่ได้ห้ามขายให้กับประเทศเวียดนามไม่ได้ห้ามขายให้กับเอกชนหรืออะไรต่างๆของเขมร นึกออกปะไม่มีค่ะโบเบไม่มีค่ะไม่มีเลย รวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ มีการออกมาอ้างบอกว่า เราไม่ได้มีการขายน้ำมันให้กับรัฐบาลกัมพูชาเลยกูรู้แล้วว่ามึงเนี่ยไม่ได้ขายน้ำมันให้กับรัฐบาลกัมพูชาค่ะ แต่เอกชนกัมพูชาคุณขายไหม แต่เอกชนที่มาซื้อกับคุณเขา declare ว่าขายให้ใคร แล้วเขา declare ว่าขายให้ลาวใช่ไหม แล้วขายขายให้ลาวเนี่ยรัฐบาลลาวเขารับทราบไหม และขณะการขายให้ลาวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเอกชนที่ declare ว่าขายให้ลาวเนี่ยแล้วตรงจุดลาวเนี่ยเขาทำไมถึงเอาไปเข้าด่าน ทำไมถึงเอาไปเข้าด่าน เขมร ออกจากช่องเม็กเนี่ยแล้วทำไมถึงเอาเข้าลาวเสร็จแล้วเอาไปพักแป๊บหนึ่งแล้วทำไมเอาเข้าเขมรทำไมแล้วทำไมเขมรมันจึงมีน้ำมันเติมรถถังมันได้ตลอดทุกวี่ทุกวัน ทั้งทั้งที่ประเทศมันไม่มีน้ำมัน เข้าใจยัง นั่นแหละและขณะเดียวกันประเทศลาวเนี่ย ใช้น้ำมันต่อปีแค่สามล้านลิตร แต่นี่รถที่เรียงแถวออกช่องเม็กเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยประมาณห้าหมื่นลิตรเนี่ย เรียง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 กันเนี่ยรวมแล้วประมาณเท่าไหร่เรียงเรียงกันเขานับได้ประมาณสี่ล้านลิตร แปลว่าอะไรก็แปลว่ามันเกินศักยภาพที่ประเทศเราจะต้องใช้แล้วเหลือจากนั้นไปไหนไง ถ้าไม่ออกไปเขมรแล้วมันไปไหนล่ะ ทหารตุยไปทุกวัน ประชาชนเราตุยไปเพราะโดนลูกหลงโดนอะไรต่างๆและมันก็เจตนาที่ตะลึงบึ้งกดดันเข้ามาที่ชายแดนไทยประชาชนเราตุยไปเท่าไหร่ลูกหลานเราตุยไปเท่าไหร่ ขณะเดียวกันมึงเสือกเติมน้ำมันให้มันตลอดเวลามึงเป็นคนไทยไหมอีอีบริษัทเอกชนเถ้าแก่อะไรพวกนั้นมึงเป็นคนไทยไหมดิฉันขออนุญาตแบบนี้นะคะ การที่ผู้บัญชาการภาคสองเนี่ย มีอัยการศึกเนี่ยเฉพาะเจ็ดจังหวัดดิฉันว่าไม่เพียงพอ ผู้บัญชาการทหารบกสมชและผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพ ฉันว่านะคะ อัยการศึกทั้งประเทศไปเลยแล้วใครก็ตามที่ไม่ใช่ทหารหรือไม่ใช่อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ ฝ่ายปกครองฝ่ายอะไรต่างๆสกัดมันทั่วทั่วหมดเลย สกัดมันให้ทั่วหมดเลยและตรวจสอบทุกที่อัยการศึกทั้งประเทศไปเลย คือถ้าเกิดไม่ออกอัยการศึกทั้งประเทศเนี่ย มันออกอัยการศึกเฉพาะในเขตเจ็ดจังหวัดเนี่ยมันทำให้ไอ้พวก พ่อค้าชั่ว คนไทยเทา นิสัยชั่ว มันก็ลักลอบค้าขายแบบเนี้ย อันนี้ยังไม่นับพวก อาหารกระป๋องปลากระป๋องเสบียงเลียงผาที่ส่งไปอีก คุณไปสังเกตสิ มันมีโกดัง ของเจ้าสัวยักษ์ใหญ่โดนจับได้ว่าขายของใส่รถคอนเทนเนอร์ไปออกช่องเม็กออกช่องเนี่ย มีใครสังเกตบ้างอะ ออกด่านไปได้เนี่ยมีใครสังเกตบ้าง พอดีแคร์ว่าเป็นของเจ้าสัวรายนี้มันก็ออกไปได้ มีใครสังเกตไหม คราวก่อนเรื่องหมูก็ทีนึงละ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องอัยการศึกทั้งประเทศเพื่อด่านชายแดน ทางฝั่งลาวด่านชายแดนตรงฝั่งมาเลเซียด่านชายแดนตรงฝั่งไหนก็ตามแต่ มันจะได้สามารถ ที่จะให้ใช้อัยการศึกและทหารค่ายอื่นๆจะได้ตรวจตราตรวจสอบตำรวจอปพลเขาจะได้ช่วยกันตรวจสอบโดยใช้อำนาจ ไม่เช่นนั้นเนี่ย เราจะพลาดพลาดพลาดนี่แปดวันเข้าไปแล้วเก้าวันเข้าไปแล้วทหารตุยตอนนี้จะจะใกล้ยี่สิบศพอยู่แล้วเนี่ย แล้วมีคนถามอย่างเดี๋ยวคนนั้นก็ถามคนนี้ก็ถามนักข่าวก็ถามว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนก็มึงไม่ได้ฟังหรือไงหูมึงแตกเหรอ จบที่ศักยภาพของกัมพูชามันอ่อนเปลี้ยเสียขาไง จนป่านนี้กัมพูชามันยังไม่ยกมือขึ้นขอร้องว่าให้เราหยุดยีเลย มันยังไม่ยกมือมันยังไม่ยกธงขาวเลยมันไม่ได้ดีลกับเราโดยตรงอ่ะมันไปฟ้องพ่อฟ้องแม่มันอีพ่อแม่มันอ่ะคนนั้นคนนี้มากดดัน แต่ละคนอยากได้ประโยชน์ในเขมร แม่งก็มากดดันเรามากดดันเราถามว่าอีเขมรเนี่ย มันพูดกับเรายังไง มันท้าทายอยู่ตลอดทุกวันทุกเวลามันท้าทายเราชี้หน้าเราด่าเรา แต่ขณะเดียวกันร้องไห้ไปบอกฝรั่งเศสร้องไห้ไปบอกอเมริการ้องไห้ไปบอกประเทศจีนร้องไห้ไปหาพ่อหาแม่มัน แต่พออยู่ต่อหน้าเราแม่งแลบลิ้นใส่เรายกนิ้วกลางใส่เรายกส้นตีนใส่เรา พออยู่ต่อหน้าเราแม่งตบหัวเรา อยู่ต่อหน้าเราเสือกเอาโดรนตะลึงบึ้งใส่เราตั้งบ้างใส่เรา วันนี้เนี่ย เราขยี้มันเนี่ยเหลืออีกสองวันแม่งก็หมดละลาบคาบ ถ้าไม่มีใครไปเติมไข่ของมันถ้าไม่มีใครไปเติมไข่ให้มันถ้าไม่มีใครไปเติมกลืนใหญ่ให้มันถ้าไม่มีใครไปเติมของให้มันไม่เติมข้าวเติมน้ำเติมน้ำมันให้มันวันนี้ก็ไม่มีคนตุยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไอ้พวกพ่อค้า หน้าแหกหน้าฝีอะไรทั้งหลายเนี่ยพวกมึงจะค้าขายอะไร วันนี้คุณค้าขายคุณอยู่ดีกินดักเนี่ยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยไหม คุณอยู่ในผืนแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกัน มึงไม่ใช่ว่าทหารรบก็รบไปแล้วพวกมึงจะค้ามึงก็ค้าไปเขาสั่งนมผงมึงก็ออกนมผงเขาออกสั่งนมข้นมึงก็ออกนมข้น เขาสั่งขนมปังมึงก็ขนขนมปังไปให้เขาอีควายมึงก็ดูก่อนสิสถานการณ์สงคราม ที่เขาไม่ประกาศภาวะอัยการศึกทั้งประเทศเนี่ยเพื่อให้พวกมึงอยู่กินดีอยู่สบาย จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนกันเดือดร้อนเฉพาะเจ็ดจังหวัดที่จะต้องขนคนมาแล้วก็ดูแลแสนสองแสนคน เขาไม่ประกาศอดกฎอัยการศึกทั้งประเทศมันก็บุญนักหนาแล้วไอ้ควายมึงก็ช่วยกันสิแล้วมึงจะขนของไปขายหาพ่อมึงเหรอ และอีรัฐบาลนี่ก็เหมือนกัน ฮะ ทำไมรู้ทีละเรื่อง ทำไมทหารเนี่ยเขาต้องมาดูทุกเรื่องไหม แม่ทัพกำลังรบๆอยู่เขาถือตุลีบุยยืนไปข้างหน้าตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งข้าศึกอยู่ แล้วมึงก็ไปเรียกครอบเลยอ๋อพี่พี่พี่แม่ทัพแม่ทัพภาคสอง ไอ้ไอ้มันมีคนขนของอ่ะช่วยสั่งก่อนอ่ะแม่ทัพก็วางปุยวางปุยอ่าวางกระสอบปุ๋ยอ่าวางกระสอบปุ๋ยตะลึงบึ้งเสร็จแล้วก็หันไปอ่าอ่าอ่าหยุดหยุดน้ำมันหยุดส่งน้ำมันหยุดส่งอ่าพอพอสั่งทีนี้เสร็จปุ๊บหันมาอีกทีหนึ่งเขมรก็อยู่ตรงหน้าอ่ะอ่าเดี๋ยวตะลึงบึ้ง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 เอาแม่ทัพภาคที่สองตอนนี้ช่วยไปจัดการตรงนู้นหน่อยมันมีคนตีกันอ่าไปไปห้ามไปห้ามไปห้ามอ่าแล้วกลับมาตะลึงบึ้งตะลึงเมืองทหารสารบนอะไรก็ทหารหมดเลยแล้วเมืองเป็นรัฐบาลรักษาการหาพ่อมึงเหรอ มึงก็ช่วยกันสิรัฐมนตรีพลังงานมึงก็รักษาการอยู่ปลัดพลังงานมึงก็รักษาการอยู่ปลัดกระทรวงทบวงต่างๆมึงเป็นปลัดหรือเป็นปลัดเขต เป็นปลัดมีชีวิตมีจิตใจเป็นข้าราชการระดับสูง อันไหนที่อำนาจไม่ใช่ของรัฐมนตรีมึงก็สั่งมึงก็ดูแลสิ อธิบดีกรมกองสี่สิบ อีกสองปีก็ตุยกันหมดแล้ว อีกสองปีก็เกษียณราชการตอนเป็นอธิบดีมึงไม่ทำแล้วมึงจะรอเป็นหลังจากเลิกเป็นอธิบดีแล้วมึงค่อยทำหรือไง ตอนนี้เนี่ยมีหน้าที่ก็ทำกันไปสิ ด่านศุลกากรศุลกากรศุลกาอะไรต่างๆมึงก็เลิกหาแดกกันสักพักหนึ่ง มึงก็ป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองก่อน หน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ใช่หน้าที่ของแค่ทหารก็หน้าที่ของราชการทุกคนนั่นแหละหน้าที่ของประชาชนด้วยตามรัฐธรรมนูญ เราจะต้องรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติคือขอบเขต โอ้ยกูก็ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆ เงินเดือนเนี่ยได้มากกว่าทหารอีกพวกมึงอะข้าราชการระดับสูงอะทุกกระทรวงทบวงกรมเลยภาษีประชาชนก็ลดข้าวลดน้ำอยู่ที่พวกคุณน่ะแล้วจะมานั่งมองทหารเขานั่งต่อสู้แล้วก็แค่เสียแข้งเสียขาเสียชีวิตเสียไปเสียไปเสียไปส่วนพวกมึงมีหน้าที่ในการที่จะดูแลด่านดูแลการค้าการขายตรวจตราผู้ตรวจเมียปลัดเมียที่ปดีมีมึงไปดูล่ะมึงก็ไปตรวจตาสิมันค้าขายกันผิดปกติหรือเปล่า ทูตพาณิชย์ก็มีอยู่ทุกประเทศไม่ใช่เหรอ ทูตพาณิชย์ที่ประจำตรงด่านมึงเคยทำได้มึงจำได้ใช่ไหมตอนโควิดอ่ะรัฐบาลชุดประยุทธ์อ่ะยังให้ทูตพาณิชย์เนี่ย ไปกินกินนอนนอนขี้ขี้ตดตดอยู่คาด่านเลยเพื่อตรวจตา นี่มันก็สั่งไปสิคำสั่งเดิมเพิ่มเติมคือไม่ใช่รัฐบาลเดิมแค่นั้นเองงานรูทีนน่ะมันก็ตรวจตาให้หน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ ทำไม่เป็นทำไม่ได้นั่งแดกเงินเดือนหาพระแสงของงอกมันก็ออกมาสิออกมาเป็นค้ามาขายออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกูนี่มันต้องไปแดกเงินเดือนข้าราชการเขา เข้าใจไหม ยามรบทัพจับศึกอีหาเสือกหน้าที่กูไม่ใช่ มึงไม่ไปดูล่ะ ลี่กระทรวงพลังงานก็เหมือนกัน กระทรวงพลังงานเราไม่มีนโยบายขายน้ำมันให้เขมรมึงก็ไปดูสิก็เขมรมันมีเติมน้ำมันเติมอยู่มันมาจากไหนถ้าไม่ได้มาจากบริษัทมึง และไม่ได้มาจากไอ้พวกนอมินีของพวกมึงหรือเปล่า และบริษัทอะไรที่ไปซื้อน้ำมัน declare จากมึงแล้วไปซื้อน้ำมันมึงแล้วมัน declare ว่ายังไงแล้วมึงตรวจการ declare ของมันไปถึงตรงไหนปลายทางตรวจหรือเปล่า มึงไม่ใช่สักแต่ว่ามานั่งพูดนั่งพูดนั่งพูดตรวจก่อน ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายพวกท่านไม่ต้องวุ่งพึ่งหวังหรอก นะว่าใครเนี่ยจะเก่งกาจเท่ากับพวกท่านในเมื่อท่านมีอำนาจในเวลานี้ท่านก็จัดการเลยบัญชาการปิดอ่าวได้ก็ปิด ปิดด่านได้ก็ปิดปิดแม่งเลยอ่า ในเมื่อไม่มีใครสอดสายสายตาช่วยเพราะฉะนั้นก็ป้องกันไว้ก่อนปิดอะไรได้ก็ปิดปิดแม่งเลยเออแต่เราจะเลี่ยงไม่ใช้คำว่าปิดนะคะเราจะไม่เราจะเราจะไม่พูดคำว่าปิด เราจะไม่พูดคำว่าปิดด่านเราจะไม่พูดคำว่าปิดอ่าว เราจะเลี่ยงที่จะใช้คำว่าปิดแต่จริงๆมันก็ปิดนั่นแหละปิดแม่ม อืม เราจะเลี่ยง ไม่ใช้คำว่าปิดนักข่าวทั้งหลายมึงก็ฉลาดด้วยมึงจะรักชาติรักบ้านรักเมืองมึงพาดหัวข่าวก็เพลาๆหน่อย เออมึงเวลามึงพาดหัวข่าวอ่ะมึงพาดคำว่าปิดปิดปิดมันก็ตกใจกันทั้งโลกอ่ะ เข้าใจไหมเออมึงก็พาดว่ามึงก็ใช้ภาษาที่ทหารเขาใช้ทหารเขาเก่งมากมึงเห็นไหม ฮะกองทัพเรือเนี่ยนะเขาเก่งมากเลย เราจะไม่ใช้คำว่าปิด นี่เขาก็บอกมึงไกลๆแล้วนะมึงยังไม่เก็ตอีกเหรอ เขาบอกมึงไกลๆแล้วมึงฉลาดมึงสิมึงมึงไม่ get อีกเหรอมึงไม่ get อ่ะเขาพูดคำว่าเราจะไม่ใช้คำว่าปิด แต่ก็แปลว่าปิดไงมึงไม่ get อีกเหรอ อย่าใช้คำว่าปิดมึงยังไม่ get อีกเหรอ เออ เราจะใช้คำว่า ใช้มาตรการ ตรวจตรา <laughs> ใช้มาตรการตรวจตรา ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดนะ ตามนั้น